คุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายมาจากบ้านใดจ๊ะ
มาจากโคกข้าวเหนียวจ้า
มาจากโคกข้าวเหนียวบ่มาหาเห็ดบ่
มาหาเห็ด
เห็ดขมมาหาไก่แท้มาหาหอดอัน
มันเคยมา
อ๋อเคยมาบ่
เออ
ใส่เบิ้งดอกใหญ่ๆเจ้าน่ะเป็นตาแซบแท้
นี่แล้วก็
ป้าดงามเนาะ นั่นนี่เขาได้เยอะมากเลย
พี่
โอ้พุน่ะโอ้ยขาอ้วนๆมึงได้เพิ่นตัดหากพร้อม
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่
อันนี้ดอกเล็กนิดเดียว
ได้เต็ม
วิธีการหาเห็ด
โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
คุณขาวิธีการหาเห็ดเขาจะตัดตีนมันไว้พร้อม เพราะว่าตีนมันจะเป็นเชื้อ ข้างต่อไป ตีนมันนี่แหละสิเป็นเสื้อข้างต่อไปปลาไดมี่ ปลาไดมี่ก็จะมีตลอด
ไปเรื่อย
เบิ่งดูนี่เพิ่นพากันมาเอานี่ โอ้ยดอกใหญ่ๆอวบจ้านี่
ดอกตูมๆทั้งนั้น
อือดอกอวบ มีแต่ขาใหญ่ๆเบิ่งแน่นั่นนี่
ไปหามาสวยไง
นั่นนี่คะคุณออกวิดีโอนะ เราจะลง YouTube กันนะ สวัสดีค่ะคุณตา โอ้ยมาไกลเนาะห่อข้าวเหนียวมากินหม้อมึงได้พุ่นน่ะ อันแท้บ้านโคกข้าวเหนียว มาหาฮอดท่าเกษม
เออวาวท่าเกษมมันหลายสันแหล้ว
อ่าหมู่สิบสองห้วยใหญ่โอ้ เป็นตาอ่อนซ่อนของเพิ่นนี่ โอ้เป็นกระตากระตาอยู่เนี่ย ถ้าขายโลละหกสิบบ่จ้า สำหรับคนคนมีตังแต่ว่าเพิ่นบ่อยากบุกป่าเนาะ คนมีตังบ่แม่นคนขี้ข้านเด้อค่ะ คนซื้อกินน่ะ
มีหนึ่งคอหมอใหญ่
คนซื้อกินคือคนมีตังเด้อจ้าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าคน นั่นนี่ดูอันนี้ กอเดียว เงาเดียวโอโลเลยบัดที่นี่พี่น้อง โอ้ แค่นี้เด้อจ้ากสิพากันย่างปลาต่อ อันสำหรับคนพื้นที่น่ะได้แกงเดียวเด้อจ้าแต่คนบ้านอื่นน่ะได้หลายโล เพิ่นเซียนเนาะเพิ่นเป็นเซียน เบิ่งเนี่ย ตาเพิ่นคือให้เอาหาเห็ดแล้วทำไมต้องใส่ตะกร้าเพื่อ
ตะกร้านี่บ่ได้
เหตุผล
บ่ได้เอานั่นเด้บ่ได้เอาไปเก็บได้เอามาไว้เทิงรถซื่อๆ
แต่แต่แต่ตะกร้ามันก็ซอยระบายเนาะซอยระบายบ่ให้เห็ดมันละอูห่อนไปหนาเนาะโอเค เป็นเคล็ดลับของของการหาหาเห็ด เคล็ดลับของการหาเห็ดโอ้ยอ่อนซ่อนเหงานี่ นี่นี่พี่น้องเอ้ย อัน หาบ่ได้คือเพิ่นดอกจ้า แต่ว่าอันเอาของเพิ่นมาทาย <laughs> เอาใส่
ดูตะกร้าโน้นน่ะ
เอาใส่ถุงเฮาเถอะเว้ยหยิบเอาหยิบเอา
ดูตะกร้าโน้นน่ะแต่ดอกสวยๆทั้งนั้น
แค่นี้นะตะก ตะกร้านี้ตัดเรียบร้อยแต่ตะกร้านี้เหมือนคัดเลยอ่ะเนี่ย
อืมมีแต่ดอกสวยๆอ่ะ
คัดหนาๆเลยนะคัดหนาๆโอ้แซ่บ
ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย
ไปต้มแล้วก็ไปแกงโยนผักอีตูใส่สดโกกโกกเพราะได้หลอกเข่าลงข้อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ซาเล้ง อันนี้ปิกอัพถ่ายเมื่อกี้ปิกอัพ อันนี้ซาเล้งดู สองเท่าเบิ่งแน่ ป้าดเข่งนึงน่ะ
เออ
เข่งคักๆเลย
จริงคัก
โอ้เบิ่งแน่
แต่ดอกสวยๆอ่ะ
รถแม่ยายคล้องรถแม่ยายคล้อง
รถแม่ยายข้อง บ้านโคกข้าวเหนียว โอเค ไปเปิดเบิ่งใน YouTube เด้อบัดที่นี่
ๆ
ช่องกรรักแสงสุขเด้อ
อ่า
จ้าจ้าจ้าหวัดดีจ้าโชคดี ค่อยไปเด้อจ้า
จ้า